นานๆข้ารู้ว่าเจ้ายังโกรธเรื่องเมื่อตอนนั้นอยู่ แต่การมาพบกันอีกครั้งที่เช็คแบบนี้ไม่คิดว่าเป็นพรหมลิขิตหรอกหรือ ข้ารักเจ้าจริงๆนะ โปรดเชื่อเถอะว่าข้าจะรักเจ้าไปจนวันตาย ข้าว่าข้าเคยบอกเจ้าไปแล้วไม่ใช่หรือ ว่าเราจะไม่มาเกี่ยวข้องกันอีกทางใครทางมันน่ะ เจ้าเป็นถึงลูกขุนนางนะ สู่ฉานเฉิงเจ้าจะมาอะไรกับเด็กสาวธรรมดาอย่างข้าทำไมน่ะ โปรดอย่ามาเซาซีอีก และเลิกมาป้วนเปี้ยนรอบๆข้าได้แล้ว เดี๋ยวก่อน ทำไมเจ้าไม่ยอมมอบโอกาสให้ข้าสักทีล่ะ ข้ามันไม่ดีตรงไหน เจ้าเหรอ เจ้าไปที่นั่นเมื่อตอนเจ้าเด็กๆ ระหว่างเรามันเป็นไปไม่ได้หรอก นานๆ นานๆฟุบ อึก นานๆ ฟู ฟู ขนาดพรุ่งนี้มีสอบแล้วคนยังเยอะอยู่เลยนะ ขอ2ไม้สิ วันนี้ข้ามาคนแรกเลยนะน้องอวีห้าว ท่านมาทุกวันเลยนะครับรุ่นพี่ เพราะข้าจะไม่ยอมตัดใจจากสิ่งที่ชอบไงล่ะ รู้ไหมขนาดนานๆยังยกนิ้วให้เจ้าเลยนะ พรุ่งนี้จะมีสอบใช่ไหม เจ้าต้องพยายามเข้าละไอ้หนู ถ้าเจ้าโดนไล่ออกขึ้นมาน่ะ มีหวังข้าอดกินปลาย่างกันพอดี รุ่นพี่ชานเชอ จริงๆแล้วเขาก็เป็นคนดีนี่นะ เสี่ยวชู่สะเสียงนี่มัน ดูนั่นสิ ว้าว ฟุบ ตึก รุ่นพี่โคตรแหลมเลย ไม่รู้หรอ นางมาจากโรงเรียนเฉพาะน่ะ ฟุบ เขาคือหมาเสี่ยวเถา ว้า น่ารักโคตรสู้ ครับ เจ๊เสี่ยวเถา พี่สาวคนนี้เป็นใครกันน่ะ ดูสิขนาดรุ่นพี่ไม่เคยเกรงกลัวอาจารย์ ยังตัวสั่นขนาดนี้ เสี่ยวสู้ จะมากินปลาย่างหรอ ใช่แล้วครับ ปลาย่าง ฝีมือหวีห้าน่ะ อร่อยอย่าบอกใครนะครับ จริงหรอ ข้าอยากลองบ้างจัง ขอโทษนะครับ เกรงว่าท่านคงต้องต่อแถวก่อน ฟุบตึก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  ดูเหมือนจะไม่มีแถวให้ข้าต่อแล้วนะ ข้าจะลองชิมมันได้หรือยัง ถ้าไม่อยากมีเรื่องก็รีบๆให้เขาไปเถอะเร็วเข้า โอเคโอเค เจ้าเป็นใครกล้าดียังไงมารบกวนร้านของเราฮะ ฟุบท้อง ข้าขอเหมาปลาย่างทั้งหมดเลยละกัน ไม่จำเป็นครับ ปลาย่างตัวละ5ทองแดง เออเจ้าโง่ งั้นก็ถือเป็นเงินมัดจำละกัน ได้ครับ ฟุบ ฟู หืม กินปลาได้โดยที่ไม่มีรอยมันติดที่ริมฝีปากเลยงั้นเลย ทำได้ยังไงผู้หญิงคนนี้เป็นใครกันนะ การใช้ไฟของเจ้าสามารถควบคุมได้อย่างดี ข้าขอดูสปิริตของเจ้าหน่อยได้ไหม อย่ามา ฟิง หืม นี่เป็นวงแหวน10 ปีที่ทรงพลังที่สุดเท่าที่ข้าเคยพบมา จะทรงพลังแค่ไหนมันก็เป็นแค่วงแหวน10 ปีเท่านั้นแหละครับ เสี่ยวสู้ไปกันเถอะครับ ข้าชื่อว่าหมาเสี่ยวเถา ยินดีที่ได้พบกัน นึกว่านางจะระเบิดซะแล้ว ดูเหมือนจีเสี่ยวเถาจะคุมพลังเปลวเพลิงอสูรไม่ได้สินะ พี่ลึกทั้งชุดทั้งชื่อเลยแฮะ เจ้าไม่คิดว่านางรู้สึกเหมือนคนที่เราเคยเจอบ้างหรอหวังตง อย่าบอกนะว่าเป็นคนบ้าเมื่อคราวที่แล้วน่ะ อย่าไปนินทาผู้หญิงคนนั้นเชียวนะ นางจะต้องเป็นคนที่จู่โจมเราแน่ๆ นางตั้งใจมาหาข้าหรือแค่บังเอิญกันนะ เลิกคิดเถอะคงไม่ได้เจอกันแล้วหรอมั้ง การทดสอบจะจัดขึ้นในตอนเที่ยงของวันพรุ่งนี้ ข้าจะแนะนำพวกเจ้าไว้อย่างหนึ่ง ใครบังอาจมาขวางทางพวกเจ้ากระทืบมันให้เละ เลิกเรียนได้ อาจารย์จูใจดีขึ้นเยอะเลยนะ เนอะแบบนี้มันเผด็จการชัดๆเลย ไปฝึกด้วยกันสักหน่อยไหมพรุ่งนี้เที่ยงจะสอบแล้ว จะฝึกทำไมไม่มีใครหยุดข้าได้อยู่แล้ว มันไม่ง่ายหรอกนะเพราะแต่ละห้องก็มีเหล่าหัวกะทิกันทั้งนั้น ที่เล็งที่หนึ่งไว้น่ะ เราต้องสู้ด้วยกันจะได้มีโอกาสได้ชนะมากขึ้นไงล่ะ ถ้ายังเป็นแบบนี้ข้าคงต้องหาทีมใหม่เสียแล้วล่ะมั้งหวังตง เจ้าสามัคคีกันตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย ขอเจ้าหลงตัวเองเกินไปยังไงล่ะ อย่างงุนหงิดไปเลยนะ เจ้าต้องร่วมมือกันเพื่อผลลัพธ์ที่ดีที่สุดไม่ใช่หรือไง เฮ้อ สองคนนี้ใกล้ชิดกันเกินไปแล้ว เรามาดูความสามารถของแต่ละคนกันเถอะ ไม่จำเป็น นี่ฟังนะ ไม่งั้นข้าไม่ให้ปลาย่างเจ้าแล้วนะ ฮะ นี่มันเอาเปรียบกันชัดๆนี่วา จะไม่กินก็ได้นะ ถ้ายอมฟังก็ได้ แต่เจ้าต้องทำงานบ้านไปอีก3 เดือนนะ แหมทำอย่างกับว่า3 เดือนที่ผ่านมาเจ้าเคยทำงานบ้านอย่างนั้นเลยนะเฮ้ย ขี้เกียจนะไม่ดีรู้ไหม ใช่ใช่สองคนนี้รุมข้าเหรอ ไหนดูซิเจ้าจะรับมือกับสิ่งนี้ยังไง แหมเสียวเสียวความรักของเจ้าน่ะเปลี่ยนไปจังนะ เอ๋ จะเจ้า เย็นไว้เย็นไว้ จะกระทืบเขาตอนนั้นมันยังเร็วเกินไป ไปซ้อมกันเถอะ เจ้าคิดว่าเราจะฝึกยังไงดีล่ะ เราจะลองสู้กันแบบ2 ต่อ 1 ข้าจะรวมทีมกับหัวหน้าห้องสู้กับเจ้ายังไงล่ะ คิดว่าทำอย่างนั้นแล้วจะมีโอกาสชนะเหรอ ไม่ลองก็ไม่รู้ใช่ไหมล่ะ สองคนนี้มาอะไรกันล่ะเนี่ย เริ่มจากระยะห่าง 30 เมตรเจ้าสามารถบินได้ แต่ห้ามบินหนีถ้าเกิดจะแพ้ขึ้นมา ข้าจะบินไม่ให้สูงเกิน 5 เมตรล่ะนะ ผู้หญิงคนนี้ฉลาดมาก แบบนี้เราได้เปรียบแน่ หัวหน้าห้องเราจะใช้ว่าบินกันหนักเป็นกลยุทธ์ต่อสู้ นางแข็งแกร่งกว่าที่ข้าคิดไว้ซะอีก ฟุบ เอาล่ะ มาเริ่มกันเลย เฮ้อ อย่ามาดูถูกพวกเราเชียวนะ ฟิงฟิง มาดูกันเถอะว่าทีมเวิร์กจะแกร่งแค่ไหน ฟุบฟุบ ข้าจะต้องไม่แพ้ ข้าจะมอบบทเรียนให้กับพวกเจ้าเอง ฟิงฟิงฟิง
อย่ามาดูถูกพวกเราเชียวนะ เพตาแห่งความเจ็บปวด อวี๋ฮ่าว รบกวนด้วยนะ เอ๋ อวี๋ฮ่าวมีแค่วงแหวน10 ปีเองงั้นเหรอ เพราะอย่างนี้เขาถึงได้พยายามฝึกอย่างหนักสินะ เพราะไร้พรสวรรค์ เอ๋ สปิริตสอดแนม สปิริตคลื่นกังวาน นี่คือความสามารถของอวี๋ฮ่าวหรอ ทรงพลังสุดๆ เชอะข้ารู้อยู่แล้วล่ะว่าพลังของอวีห้าวน่ะมันสุดยอดขนาดไหน แล้วมันยังไงล่ะ ดูสิว่าพวกเจ้าจะรับมือพลังและความเร็วของข้าได้ยังไง เพราะอวีห้าวข้าจึงสามารถรับรู้การเคลื่อนไหวของหวางตงได้ ดีละเข้ามาเลย ฟุบฟุบ เอ๊ะ มันโผล่มาข้างหน้าข้าคิดจะให้ข้าบินชนมันงั้นสินะ คิดว่าเจ้าจะตามความเร็วของข้าทันหรือไงหลบหลบหลบฟุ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 บ บล็อกฮะไม่อยากจะเชื่อเลยฟุบ ยอดไปเลย ข้าไม่ต้องใช้ตามองเลยด้วยซ้ำ พลังของอวีห้าวสุดยอดจริงๆ เออ ย่อมได้ งั้นข้าจะเอาจริงแล้วนะ กล้ารุมข้างั้นเหรออวีห้าว ฟิง จะซัดไอ้หมอนี่ให้ปิวเลยอ๋อ ปึ้ง หลบงั้นเหรออ๋อบุมฟุบเท่านี้ก็เรียบร้อย ข้าโจมตีระยะไกลได้ด้วยนะ เข้ามาดูกัน ลืมไปแล้วหรือไงว่าข้าสามารถปรับรูปร่างของพลังของข้าได้นะ ก็ใช่ ข้าสามารถโจมตีระยะไกลได้ เจ้าก็คงไม่ค่อยดีนักหรอกใช่ไหม จริงอ่ะ ข้ายังมีทักษะที่สองอยู่อีกนะหว่างตรง แม้ว่าการสู้แบบ1ต่อ1เจ้าจะหาตัวจับยาก แต่คอยดูให้ดี ฟุบ ฟุบ ฟุบฟุบฟุบ ถึงการโจมตีระยะไกลของเจ้าจะรุนแรงแค่ไหน แต่มันก็มีเวลาพอจะให้ข้าหลบแล้วนะ พลังของนางสุดยอด เอ๊ะ พอแล้วพอแล้ว พวกเจ้ารวมทีมกันแล้วมันทำให้ข้าหงุดหงิดจริงๆ โดยเฉพาะพลังของอวีห้าวน่ะ ไม่เปิดช่องว่างเลยสักนิดเดียว ก็จริงนั่นแหละ พลังของอวีห้าวน่ะนะ ยอดมากจริงๆ ดีจังเลยนะที่ได้ร่วมทีมกับเจ้า ขอโทษที่ดูถูกวงแหวน10 ปี ต้องขอโทษด้วย เจ้าเองก็ไม่เบาเหมือนกันนะสาวน้อย ก็ดีพอจะร่วมทีมกันได้หรอนะ จากนี้ไปเราคือทีมเดียวกัน เราจะต้องเป็นแชมป์ในศึกหน้าใหม่ให้ได้ เราจะต้องได้ที่หนึ่ง เย้ ณ สนามสอบโรงเรียนเช็ค โปรดฟังทางนี้ ผู้เข้าทดสอบกรุณาเข้ามาในสนามสอบภายใน10 นาที มีคนเก่งๆ มารวมอยู่เต็มไปหมดเลยแฮะ ครึ่งหนึ่งของพวกเราต้องตกรอบเหรอเนี่ย จิ๊บจิ๊บน่าอย่ากังวลไปนักเลย เราเองก็เก่งเหมือนกันนะ ใช่แล้ว เราคือแชมป์ ดูเหมือนทุกคนจะเข้ามาในเขต33ครบแล้วสินะ ดูสิดูสิอาจารย์มาแล้ว ดีใจที่เห็นทุกคนมากันครบเหรอ ข้าชื่อว่าหวังเอี้ยน ข้าเป็นอาจารย์คุมสอบของพวกเจ้า สวัสดีครับอาจารย์หวัง ไม่ต้องสุภาพนักหรอก ข้าชอบทำตัวเป็นเพื่อนกับนักเรียนมากกว่านะ หวังเอี้ยน อาจารย์ชั้นพิเศษโรงเรียนเช็ค ยังไงพวกเจ้าก็ต้องเป็นเพื่อนกันภายหลัง ข้าไม่อยากให้มีใครบาดเจ็บหรอกนะ อย่าลืมนะว่าการทดสอบนี้ห้ามทำให้บาดเจ็บจนมากเกินไป ครับค่ะ การประลองแรกจะเป็นของห้องหนึ่งอวีห้าวเสี่ยวเซียวและหวังตงปะทะห้องสามอี้เฉิน ฉุนเฟิงและเจ้าหาวเฉิน เริ่มได้ ฟิงฟุบฟุบเฮ้ย ดูดิดูดิ ผีเสื้อเทพธิดาแห่งแสงนี่วะ นะนี่มันสปิริตในตำนาน อย่ากลัวสิ แค่รุมจัดการมันก่อนก็สิ้นเรื่อง จะจัดการใครนะ เฮ้อจะคิดว่าข้าเป็นใครนะ ลุย ฟุบย่า ปุ๊บปับ อ่อย จบการต่อสู้ ทีมอวิห้าวชนะ บอกแล้วไงว่าแค่นี้น่ะจิ๊บจิ๊บ เป็นการโจมตีที่รุนแรงมากไม่เลว เก่งมากใช่นักเรียนใหม่จริงๆหรือ แย่ละสิแมตช์หน้าเราเจอพวกนั้นนี่นะ เขาเป็นนักเรียนที่อาจารย์จูยอมรับ เลเวล 24 Grand Spirit Master ไม่ธรรมดาจริงๆ ผู้หญิงอีกคนก็มี2วงแหวนเหมือนกัน ดูแข็งแกร่งมาก แต่ว่า ทีมนี้ชื่อว่าอวิห้าวแสดงว่าอวิห้าวเป็นหัวหน้าทีม หัวหน้าทีมมีวงแหวน10 ปีเองงั้นเหรอ คิดไม่ออกจริงๆ ว่าเข้าโรงเรียนมาได้ยังไง แต่ข้าไม่เห็นเขาจะใช้ทักษะเลยนี่นะ มันยังไงกันนะ ดีจริงๆที่วันนี้พวกเขายังเหลืออีก5แมตช์ไม่ช้าหรือเร็วข้าก็ต้องได้เห็นอยู่ดี ได้รับชัยชนะแรกมาแล้ว